ครับผมสไปแรปไทยครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดนัดคนเดินที่อำเภอชุมแพครับผม
คนเดินไปแค้น
มากับใครครับมากับใคร
น้ำอยู่ครับผม
มากับใคร
มากับเลิฟภูดินครับ
ใครเนี่ย
สวัสดีครับ
เลิฟภูดิน
เออครับ
แล้วอะไร
เฉากล้วย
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 เฉากล้วยอะไร
เอ้าไปอ่ะ
ไปยัง
ไปละไม่เอาโอเคไปไม่กิน
บาร์บีคิวพลาซ่า
อะไรครับ
อะไรครับ
ครับ
ที่ยืนตรงกลางก็ได้ค่ะ
เริ่มใช่ไหมครับ ไปตัดเราเด้อ
อย่าไม่ไร
หนึ่งสอง อีกรูปค่ะ หนึ่งสอง
โอเคขอบคุณ
ช้าๆแล้วกันนะครับ มาได้ แบบทุรนทุราย ทุรนทุราย อันตราย
แล้วก็ลงมานิดหน่อย เริ่มบ๊ายบายหันหลัง กล้อง
นะครับสำหรับทีมไหนที่จะเต้นในสัปดาห์ต่อไปก็แจ้งกับคณะกรรมการเหมือนเดิมนะครับ มาทุกท่านครับ สำหรับคนที่มีความสามารถนะครับเวทีนี้เราเปิดขึ้น ใครที่มีความสามารถนะครับ
เฮ้ยอันนี้มีเครื่องบินป่าวะ
เรามีแมวมองนะครับเวทีนี้นะครับ
เฮ้ยอันนี้มีเครื่องบินด้วย
มีการ
เรือตัวนี้
ต่อไปนะครับ
แล้วเรือก่อน
อ่านว่าไงเนี่ยวงบลูไฮโดรเจนหรือเปล่าครับจากเทศบาลหนึ่งนะครับขออภัยด้วยสายตามองกลางคืนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อยู่ไหมฮะอยู่ไหนเอ่ยจากเทศบาลหนึ่งครับ
ได้อะไรโชว์หน่อย
ระวังหัว
รวมถือดูไม่ค่อยเห็นนะครับคนที่
ได้ยัง
บลูไฮโดรเจนแน่นอนของเป็นสมาชิก อยู่ด้านหน้าเลย ไม่ต้องเอาหน้าเลยมานี่มา เออนี่แหละนะครับ อาจารย์เด็กพร้อมไหมครับเจ้า
ที่ผมอันนี้คือ
ลุกปุ๊บไฮเดรนเจียต้องไฮเดรนเจียนะโอ๊ยตายครับผมตกว่าตายกินละงานเลย ลุกไฮเดรนเจีย พร้อมไหมครับ
ช้อนส้อมมันยังมีคู่ ก็ดูผมสิ
ไม่เรียนจบแล้วก็ค่อยว่ากันถ้าเป็นแบบต่างตัวผมคงแย่
เออ ช้า
อยากมีกำลังใจเรียนจะขยันภาคเพียรและไม่เกเรผมแน่ สอบเขาเรียนม.1รับรองสอบได้ปริญญาครับ
เฮ้
เอาวีโดดล่มมอไซค์ผมไม่เอาไม่อยากได้ไม่เล่นครับผมจะมีกำลังใจเรียนจะสอบอ่านสอบเขียนผ่านชัวร์ครับผมจะยากลำบากแค่ไหนลูกจะตั้งใจซื่อสัตย์อดทนถ้าแม่โอเคบอกมาแล้วลูกจะผ่านแล้วฝ่าวิกฤตความจน แต่ แจม
หมูเป๊ะเลยวะ
ลางพื้นเตา จิ
หนึ่งสองสาม
มาบ่ได้ กัน เกิดมาได้แค่พากันก็บุญแล้ว ลา อ้ายสิยอมรับกรรมต่อไป แม้อ้ายบ่มีปัญญา ชาตินี้มีกรรมหนักหนาก็คิดเสียว่าเฮา บ่สมการ สิยอมเจ็บปวดรวดร้าวสิยอมให้เขาได้เจ้า เคียงคู่ อ้ายก็หูโตดีว่าอ้ายบ่มีปัญญายอมรับว่าอ้ายมันจนอ้ายก็เป็นคนคือน้องนั่นล่ะ ถึงสิเบิดปัญญาแต่อ้ายก็ฮักคือเก่า โคโยตี
ปาก
อย่าเกาะยืนตรงยืนดีๆ
หนูโฟกัส
มันบ่เห็นเลย
บ่จับผู้ใดเลย
ไม่สำเร็จเลยเหรอ
ไม่ขึ้นห้องใช่ไหม
ห้องมีอะไรใช่ไหม
เขาแบบเขาพูดดีอ่ะเป็นเจ๊ที่เขาสั่งร้าน
เดี๋ยว
โคตรรวย
บริการดี ผมเสียไป
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ผมเสียเริ่มแห่งอเมริกา
ตรงนี้ลึกนะเล่นตรงนี้เด้อ
มันมาเมื่อกี้นี้ไม่เป็นไรพยุงตัวได้
เอาเดี๋ยวเสื้อ เดี๋ยวติดกระด้งติดกระด้งหน่อย เออ เก็บไว้ เฮ้ยนี่อะไร
เก็บไหน
อะไรนี่
เอาไปเก็บในกระเป๋าไป
เอาเก็บในไปเก็บก่อน เออเอารูดซิป
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พันได้รูดสิพี่ปอน
อันนี้
แล้วบ่อนที่มาเก๊าผมเป็นไงบ้าง บ่อนที่มาเก๊าอะดีมากดูแลดีเลย
เย็นอยู่นะ
เขาห้ามเที่ยวลงไปใช่ไหม
ยังไง
มันก็ปกติ
โอเคจะลงที่ไหน
ผ้าเช็ดตัวมีมาไหมไปผ้าเช็ดตัวมีมาไหม
เฮ้ย
มี
บนห้องตรงนี้ เฮ้ย
เลิฟอย่าไปนั่งนะมันลื่นปึ๊ดเลยนะ เออผมก็เคยเห็นในคลิปฟาดอย่างแรง
ไป
เดี๋ยวขึ้นไปบนห้อง
น่าจะประมาณนี้แหละ ไม่ลึก เดี๋ยวจะดูอยู่
เฮ้ยระวัง
หนาวไหม
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าไป
อย่า
ไปไกลนะมันลอยไปเยอะเดี๋ยวดู
ก่อน
ถึงดินไหม ถึงไหม ถึงไหม
ฝั่งนู้นน่ะไม่ถึงอุ้ยมันลึก
ไม่ต้องไป
ตรงนั้นอ่ะมันลึกเอาตรงนี้แหละ
เอานี่แหละ
ตรงเนี้ย
แล้วตรงนี้ได้ ห้ามไปนะห้ามไป
หนาวอ่ะ
ดูด้วยระวังหัวระวังหัว
เป็นไง
สบายมาก
พูดด้วยเลย ตรงนี้โอ้โห อ่ะ สไปลงไป สูงเท่ากันอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก ระวังค่อยๆเล่น เล่นเฉพาะตรงนี้เล่นได้สอง ห้ามเกินตรงนี้ ไป เป็นไง
ลึกอ่ะ
หนาวไหมเย็นไหมคุยกล้องหน่อย
ลึกอ่ะ
ตรงนี้ก็ได้อีก ว่ายมา
พ่อผมเคยบอกว่าตรงที่ลึกอ่ะให้พยุงตัวนะ
เออว่ายมาว่ายมาว่าย
ถ้าตื่นตระหนกอ่ะ หัวใจมันจะวายตาย
เดียว โอเค อยู่ตรงนี้แหละ
ไปวันนี้
เริ่มจะดำดูจะดำดูมันเข่าหู ว่ายมาทั้งสองคน ระวังระวัง เป็นไงบ้างมาคุยกันหน่อย
มันอยู่ในเรือ
เป็นไงบ้าง
ไททานิกเลย
สไปเป็นไงบ้าง
สนุกมากครับ
สนุกมาก
ถ้าเราสร้างโรงแรมนี้จริงๆนะ ถ้าผมสร้างโรงแรมนี้จริงๆ
คุยแล้ว
ถ้าผมสร้างโรงแรมนี้จริงๆอ่ะผมจะมาอยู่ทุกวันเลยครับ
เออเป็นไงสนุกไหม
สนุกมาก
เดี๋ยวสองคนพรุ่งนี้
แก่นสารเกิดแก่เจ็บตายอยู่ได้ ไม่นานทุกทั่วทุกท่านละเหมือนกันนะทุกคนไม่ว่าหนุ่มหรือสาวผู้เฒ่าผู้แก่เป็นสิ่งเที่ยงแท้หนีกัน ไม่พ้นจากฟ้าจานอาบิ๊กไบ จะรวยหรือจนไม่พ้นความตายนะทำบุญนะไว้เถิดจะเกิดผลดีมอไซค์อาวันเอ็มให้ผมก็ได้ กุศลคำจูนพ้นบุญจะตามไป ไม่ว่าเกิดชาติไหนก็จะเจริญนะเจริญ
ร้องไม่เป็นอย่าร้องเถอะ
อ่ะร้องเป็นไหม อ่ะร้อง
เอนาลิจิเชไหมนะอิเซียเมียเมียเมีย
ใช่เหรอ
ใช่ แกะมาจากเพื่อน
อีกหน่อยมันก็เป็นอีกแบบนึงเนาะ
เธอ
ดก
Long way
เดี๋ยวมันจะได้เนี่ย
See you my friend
อายุจำนี้
จะไป show you
อะไรเสือดำนะ เสือดำ
See you
คนที่ขาดเสือดำก็มีชื่อว่าบิ๊กไบ
ย่า
ตอนนั้นไม่ได้พูดอย่างนี้
เดี๋ยวผมกลับบ้านผมไปแต่งดีกว่าแล้วเอามาให้
เออ
บิ๊กไบดู
จากมุนพอหรือจากมุนแม่
จากมุนแม่หรือจากมุนพอ
เป็นจะก็เคยมาหลายแท้ ให้มาจะดูใส่ว่าได้
จำปะจำปะตึงปะตึงแรปสดกันเปล่า
ไม่ชอบแรป
เย่ วันนี้นั่งรถ ไปที่โรงแรม
พาราดิโซ
กลับมา จับปลากาโฮ
ปลาเกา
อยู่ที่บางปะกงมีแหล่งน้ำจากการประมงมีสัตว์น้ำที่ขึ้นชื่อเรื่องลือคือปลากระพง
ไอ้ที่แต่งเมื่อคืนนี้ลองร้องดิแต่ง
ปลาเก๋า
อะไรวะ
ทำได้
วันนั้นเจอเธอก็เดินมาขอเบอร์ผมชอบเธอแต่ผมไม่กล้าบอกผมต้องทำไงไหนเธอต้องบอกหน่อย
อ่า
จำได้แค่
ให้ตั้งใจเรียนสะก่อนวัยรุ่นใจฮ้อนมันก็อยากมีแฟนให้ท่านเห็นใจกันแน่เด้ออีแม่จ้า การบ้านผู้สั่งกันหลายอยากได้กำลัง